สวัสดีครับ ผมมณฑล ลายสังข์จาก Channel GolfSkyNet วันนี้จะมีการนำตัวอย่างการใช้ OpenCV ในส่วนของ FaceMesh นะครับ มา apply เกี่ยวกับการระบายสีนะครับ ในส่วนของโครงใบหน้านะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยจะทำการคำนวณนะครับ จากตัวอย่างคราวที่แล้ว แล้วเรานำจุดต่างๆเนี่ยนะครับ มาพลอตตามเส้นรอบของใบหน้านะครับ แล้วก็ทำการสร้างเส้นสีขาวนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีการประยุกต์โดยการใช้สีนะครับ ระบายไปทั่วใบหน้านะครับ แล้วก็มีการระบายคิ้วนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สร้างเส้นขอบคิ้วนะครับ สีดำเข้มนะครับ ส่วนดวงตาเนี่ยก็จะใช้เป็นสีชมพูในการระบายนะครับ แล้วก็เส้นก็ใช้สีชมพูเพื่อตัดขอบดวงตานะครับ ส่วนในส่วนของตรงปากนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นริมฝีปากบน แล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ แล้วก็มีการระบายสีนะครับ ก็คือสีแดงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเข้าใจในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันในเรื่องของ FaceMesh นะครับ เราก็สามารถนำประยุกต์ได้นะครับ ในลักษณะตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราเอามือปิดนะครับ เขาก็จะ detect หน้าไม่เจอนะครับ พอเราเปิดปุ๊บ เขาก็จะมีการตรวจสอบที่รวดเร็วมาก เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าถ้าเราปิดหน้าไม่มิดนี่จะเป็นยังไงนะครับ ปิดครึ่งเดียวเห็นไหมครับ ใบหน้าต่างๆเนี่ยเขาก็ยังพยายามที่จะทำการ detect นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ คือเขาพยายามจับจุดที่สำคัญของรูปร่างใบหน้า แล้วเขาก็พยายามเข้าสมการหาในเรื่องของโครงสร้างของใบหน้าของเรานะครับ ลักษณะแบบนี้ จะเห็นว่าดวงตานะครับ ที่เขาสร้างเส้นขอบเนี่ยเขาจะอยู่ที่ center ของดวงตาพอดี จะเห็นตาดำเห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปากนะครับ เขาก็จะสร้างนะครับ เป็นในส่วนของ curve นะครับ ริมฝีปากบนริมฝีปากล่าง เขาจะคำนวณออกมาเป๊ะๆเลย ขึ้นอยู่กับเราใส่สมการคณิตศาสตร์เข้าไปนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่อง Channel GolfSkyNet นะครับ หรือถ้าอยากจะเรียนรู้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี GolfSkyNet ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ